อ่าเดี๋ยวเราจะมาชง Wink White Peach กันนะคะหนึ่งซองผสมน้ำได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะเราก็กะกะเอานะคะ อ่าน้องเนยเรามาเทพร้อมกันค่ะ
ค่ะ
เอาเทพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
จืดโอ้โห หอมมากเลยนะคะดมดูแล้ว หอมมากเลย พอดีเรามีขวดเขย่าพอดีจริงๆแล้วชงก็ได้นะคะใช่ไหมคะ
หอมจังเลย
หอมจังเลยน้องเนยบอกหอมจังเลย
เขย่า
ปิดฝาขวดก่อน อ่าปิดฝาขวดนะคะ
แล้วก็เขย่านะคะ
แล้วก็เขย่าอ่ะน้องเนยเขย่าเขย่าโอ้โหแก้วเช็คแก่เลยค่ะ อ่าหนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองค่ะ Wink White Peach นะคะ มีผลไม้หลายชนิดมากเลยนะคะ
มันหอมมากเลยนะคะทุกคนหอมมาก
อ่ะหอมมากเดี๋ยวน้องเนยชิมให้ดูโอ้โหสีสวยมากเลยค่ะ
นี่สวยมาก
สีชมพูให้น้องเนยชิมก่อน เป็นไงเอ่ย แอนแทง อร่อยไหมเหมือนน้ำผลไม้ไหมคะ เป็นไง
ยังยังไม่ได้ชิมเลย
อ่ะยังไม่ได้ชิม <laughs> ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะน้องเนยบอก
ยังชิมเลยค่ะ
อ่ะยกขึ้นยกขึ้น
ยังไม่ได้ชิมเลย
อ่ะ <laughs> ลุ้นค่ะเด็กเนย ไหนเอ่ย เป็นไงคะอร่อยไหม เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อย อร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห
ขอกินกินเลย
ขอกินเยอะได้ไหมโอ้โหติดใจค่ะ ติดใจขอกินซ้ำเลยค่ะ อือหือ
อร่อย
อร่อย <laughs> เด็กกินได้
จะกินได้
<laughs> โอเค อ่ะ Wink White Peach หน่อยพูดหน่อยลูก Wink White Peach อร่อยมาก
อร่อยมาก กินกับพริกกินได้
อ่ะ Wink White Peach กินได้